เดี๋ยวให้เจฟไปทำงานเองยังไม่ได้ติดตั้งสัญญาณการขโมยนี่หว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำงานก่อนเลยซาแมนธาก็ทำงานอีก1ชั่วโมงนะก็ต้องรอเวลานะครับเนี่ยรอก่อนแล้วกันนี่รถคันเดิมเลยนี่หว่าไปทำงาน ก็จะเหลือน้องอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้วไปรอซาแมนธาเชื่อว่าเธอค้นพบข้อผิดพลาดในการสอนเย็บแผลที่กระทำโดยหัวหน้าหน่วยแพทย์เธอไม่แน่ใจว่าเธอควรจะพูดหรือเปล่าแพทย์ฝึกหัดปกติจะไม่พูดอะไรระหว่างการอธิบายแต่เธออาจไม่มีโอกาสพูดอีกในวิชานี้เธอควรยกมือหรือพยายามขอพบหัวหน้าหน่วยแพทย์เป็นการส่วนตัววันหลังจะรอหรือว่าจะยกแล้วกันมาซาแมนธานะครับยกมือขึ้นอย่างกลัวๆและทันใดนั้นนะครับสายตาทุกๆคู่ก็จ้องมาที่เธอ เธอกระแอมและเริ่มพูดถึงเรื่องที่ผิดที่เธอพบหลังจาก ท่องจนขึ้นใจนะครับตลอด 20 นาทีที่ผ่านมาเหล่าแพทย์ต่างพลิกกองกระดาษอย่างเร่าร้อนขณะที่เธอพูดเหตุผลและสิ่งที่จะนำถูกออกมาเป็นข้อๆและเมื่อเธอพูดจบนะครับหัวหน้าหน่วยแพทย์ก็ถอดแว่นตาของเขาออกมาอย่างง่ายๆและกล่าวกับเธอว่าคุณอาจเริ่มพบอะไรบางอย่างแล้วล่ะ 20 นาทีต่อมาหลังจากจับมือกับหลายๆคนซาแมนธาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นนายแพทย์เฉยเลยเว้ยเฮ้ยเอ้า ดีเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ ก็เลยเลิกงานไวนะครับเลื่อนขั้นเลยโอ้โหแล้วมันทำงานกะดึกนะครับน้อง <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องเพิ่มเดี๋ยวนะก็ต้องทำงานต่อเลยดิเพราะว่าเปลี่ยนกะเวลาแล้วอะ แต่ว่าทักษะที่ควรมีเพิ่มก็คือความสะอาดและกลไกนะน้องกลับบ้านมาพอดีก็อ่านหนังสือเลยแล้วกันนั่นไงได้เท่าไหร่เนี่ยกลไกเหลืออีกขีดนึงนะครับเดี๋ยวซาแมนธาต้องไปทำงานอีกแล้วดูดิ เจฟยังไม่เลิกงานเองอะเจฟเลิกงาน5 โมงใกล้แล้วเจฟก็เลิกงานแล้วมาแล้ว ได้เลื่อนขั้นเหรอเอ้า เจฟได้เลื่อนตำแหน่งนะครับเป็นสมาชิกสภาเมืองตำแหน่งแรกที่คุณได้รับเลือกในที่สุดอ๋อคุณก็ได้รับยอมรับเข้าสู่วงอำนาจภายในของเมืองซิมซิตี้ ได้มา679คือ ขึ้นยากเหมือนกันเนี่ยกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดนะครับก็ต้องใช้เวลาเว้ย ควรจะมีเหตุผลเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยววันนี้ให้น้องซาแมนธาใช้รถแล้วกันเพราะว่าเจฟกลับมาแล้ว มาขับไปทำงานเองเลยน้องใช้ได้เลย เยี่ยมยอดไปเลยเฮ้ยคนนี้ใครวะหน้าคุ้นๆ หุ้ย น้องสาวของซาแมนธานี่หว่าต้อนรับคิมเบอร์รี่ดิใช่ไหมซาแมนธานามสกุลคอเดีย นี่ไงนามสกุลเดียวกันครับนี่น้องสาวของซาแมนธา ใช่ตอนแรกอะตอนแรกที่เขามาด้วยกันอะมาชมบ้านพี่หน่อยไหมน้องวิขอขับถ่ายก่อนหิวด้วยอะ เดี๋ยวเสิร์ฟอาหารไว้แล้วกันอาหารเย็นน่าจะทำเดี๋ยวนะถ้าเกิดจะทำหลายคนแล้วกันสปาเกตตี้เหรออ่ะจริงๆเสิร์ฟก็ได้นะ <laughs> ป่ะเจฟพ่อครัว อุ้ยใครวะเนี่ยโอ้ยเล่นกับน้องเราเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวขอทำอาหารให้ทานแล้วกันหอมไหมล่ะนี่โคตรน่ากินกินเลยหิวปะล่ะหิวก็กินดิกินได้เลยนะถ้าอยากกิน ไปไหนแล้ววะอย่าบอกนะเจฟหนีนอนไปแล้ว เดี๋ยวให้เจฟพักผ่อนแป๊บหนึ่งซาแมนธาเลิกงานกี่โมงวะ ตี 1เลยเหรอรอไปพอได้แล้วตื่นมารอซาแมนธาเลิกงานอาบน้ำต้องอาบข้างล่างว่ะเรามี ที่ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะแล้วคิมเบอรี่กลับไปยังกลับไปแล้วนะมันดึกแล้วนะครับน้องน่าจะกลับไปแล้ว โอเคอาบน้ำรอ ซาแมนธากลับมาก็น่าจะทานข้าวได้เลยนะเราทำไว้เนี่ย งั้น ทักษะอะไรเหตุผลเหรอเรามีนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบนเลยครับจ้องมองดาวเพื่อให้เจฟนะครับเอ้าผมลืมสร้างประตูเหรอ <laughs> ลืมประตูได้ไงวะ มามีประตูแล้ว ขอทักษะคะแนนหนึ่งอันเหตุผลเป็นไงบ้างน้องง่วงเหรอ <laughs> น้องง่วงว่ะไปอาบน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวนะน้องแมว น้องหิวเหรอ ความหิวอย่าบอกนะว่าข้าวหมดอะหมดจริงด้วยวะ ข้าวหมดจริงๆด้วยครับมาเดี๋ยวพี่เติมให้พี่ขอโทษพี่ลืมเติม เติมแล้วจ้าเดี๋ยวเรียกให้มากินก็ได้เอ้ยไม่ทันละปึ๊บเรียบร้อยได้มาหนึ่งเหตุผลหนึ่งเหตุผล100เหตุผล น้องหิวแล้วง่วงด้วยอ่ะปึ๊บเอ้า พอดีเลยมาเดี๋ยวทำความสะอาดให้น้องกันครับนี่ น้องหิว <laughs> น้องหิวมากเลยมาเติมให้แล้วกินไปเลย เอ้ย ใครเขาไม่เก็บจานนะครับเนี่ยเก็บจานด้วยสิ มีเครื่องล้างจานแล้วก็ต้องใช้นะครับขับถ่ายแป๊บหนึ่งแล้วกันอย่าบอกน้องกินอาหารเสียไม่ใช่ดิส่วนของซาแมนท่าเราต้อง up skill ให้น้องเยอะๆเลยอะ น้องหลับเต็มอิ่มยังมาอาบน้ำฝักบัวก่อน โอเคเหลือกลไกใช่ไหมว่างไหมน้องน้องมาอ่านหนังสือก่อนไหมกลไกมาเอาให้เต็มเลย นะอ่านให้เต็มนะครับไปอ่านอ่านอ่านโอเคเหตุผล1อันใช่ไหมความสะอาด2อันเลยอะส่วนเจฟก็ทำงาน วันหยุดนี่นา โอ้ย วันหยุดของเจฟแต่ว่าซาแมนท่าไม่ได้หยุดนะครับแต่เราจะพาน้องไปมั่นกันวันนี้ EP นี้เราต้องได้มั่นกันหรืออาจจะได้แต่งงานกันเลยก็เป็นได้ งั้นเราจะให้เจฟ จองตั๋วพักร้อนเลย ตอนแรกเหมือนน้องอยากจะไปที่ไหนนะหายไปแล้วว่าไปทานน้องตอนแรกอยากจะไปหมู่บ้านทาเคมิชิพาน้องไปเป็นนินจาด้วยเลยแล้วกันป่ะ อุ้ยหิมะตกด้วยอ่ะดีมากมาสายมันแทรกพอดีเมื่อกี้นะ <laughs> มาซาแมนธานะครับไป3วัน2คืนแล้วก็หมู่บ้านทาเคมิชิ เอาที่ไหนดีนะที่นี่ไหม โรงแรมมังกรพ่นไอ้น้ำก็ได้โรงแรมจิ๋วดีนะครับไปกัน2คน เอ้าต้องมีพี่เลี้ยงด้วยนะครับเพราะว่าน้องแมวเราอยู่เอาเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วกัน นี่ <laughs> น้องจุ๊บเดี๋ยวพี่ไปพักร้อนก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมานะน้องนะเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะไปพักร้อนกันเดี๋ยวเราจะไปมั่นกันฮะถึงแล้วยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรากรุณาเลือกห้องสวีทได้เลย มาเลือกห้องกันดีกว่านะครับมีชั้น2ด้วยนะเนี่ยใช่ไหม อันนี้เตียงคู่โอเคน่าสนใจนะครับข้างล่างก็ดีแต่ข้างบนเหมือนจะกว้างกว่าปะ กว้างกว่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจองห้องนี้แล้วกันให้น้องเจฟจองนี่แล้วก็ มาเช็คอินได้เลย นี่เรียบร้อยนะครับ จองห้องแล้ว ขอบคุณที่เช็คอินครับไม่ทราบว่าคุณรู้หรือไม่แต่ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทหรือบังกะโลแต่ละโรงแรมมีประสบการณ์พักร้อนที่โดดเด่นแตกต่างกันเดี๋ยวนะเจ๊มีวูดูยังวะ ยังไม่มีแต่เรามี เสกคาถานะครับอุ้ย มาเจอใครเฮ้ยทำไมสมรรถะสูงกว่าผู้ชายคนนี้ใส่อ๋อนี่ไงรองเท้ามันสูงนะครับ เสกคาถาแกล้งพี่คนนี้ดิ ไม่ได้ว่ะต้องแกล้งซิมปกติแกล้งนายคนนี้แล้วกันเสกคาถาอะไรก็ไม่รู้นะครับมาไล่วน แต่ว่าเราไม่ได้แกล้งหรอกเราเป็นสายขาวนะ อ้าวเฮ้ยอันนี้แกล้งนี่หว่า เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เจ๊บอกว่าดีจังได้ผ่อนคลายดีกว่าผีสิมาเดี๋ยวเรียกแท็กซี่กันบินไปได้เลยเหรอถ้าบิน ไปกับน้องได้ปะน้องจะซ้อนเราเหรออยากเห็นวะ ไปที่ไหนดีนะจะให้น้องซาแมนธาเป็นนินจาก็ต้องมาที่ตลาดอาหารสามมุมเมืองนะครับน้องจะขึ้นมาได้ไหมเอ้าอย่าบอกนะว่าไปพร้อมกันเลยอะ น้องต้องเดินไปนึกว่าฝนตกมาเดี๋ยวเรามารอพี่นินจาตรงนี้แล้วกันเจ๊เป็นพ่อมดอยู่แล้วเป็นนินจาได้อีกหรือเปล่าต้องลองดูนะครับนี่พี่นินจาเขาอยู่นู่นไปธรรมดา ติดอะไรอะทันไหมเนี่ย ไม่ทันเว้ยไม่ทันว่ะเดี๋ยวมาที่นี่มันติดคำสั่งก่อนหน้านี้ไงเราต้อง ไอ้นี่นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมารอที่นี่ น้องซาแมนธาต้องแบบว่า คำสั่งห้ามติดอะไรเลยอะ มาแล้วครับนี่เจอแล้วเรียบร้อย น้องซาแมนธาเจอนินจาแล้วครับที่นี่เลยเจอกันบ่อยๆ <laughs> มาสอนน้องสิ เจ้าจะบอกข้ามาก่อนในเวลาหน้าสิวหน้าขวานอะไรสำคัญกว่ากันความกล้าหาญหรือปัญญา ความกล้าหาญดิถูกแล้วนินจาที่แท้จริงนั้นจะใช้แค่สมองไม่ได้ใช้แต่ใจที่เปี่ยมด้วยกำลังแรงกล้าด้วย ข้ารับเจ้าเป็นศิษย์แล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะบางทีเราตอบเลยมันก็ถูกบางทีเราคิดเยอะ แม่งพลาดเยอะมาเรียบร้อยน้องธรรมดาได้เป็นนินจาแล้วเว้ย ดีเลยงั้นเดี๋ยวนะที่นี่มีเก้าอี้ให้น้องนั่งหรือเปล่ามันเป็นดื่มชาเนาะงั้นก็มาดื่มชากันสักหน่อยละกันเจ๊ไปดื่มชากับน้องดิน้องสองคนเขายังไม่รู้นะครับว่าเราจะจัดงานมั่นให้กับเขานะ นี่ธรรมดาก็ได้เป็นนินจาแล้วแต่ยังไม่ได้ลองวิชานะครับก็มาดื่มชากันสักก่อน คุยกันสารทุกข์สุขดิบนะครับเรื่องอนาคตอยากจะมีลูกเป็นนักบินอวกาศก็เป็นได้ เอา ทำไมลบอ่ะเอ้าไม่อยากให้ลูกเป็นนักบินอวกาศอ่ะ ก็ได้ผมตามใจคุณละกัน <laughs> อยากให้ลูกเป็นนักแต่งเพลงนักดนตรีนักร้อง น่าสนใจเจฟว่าไงดีไหมเจฟน่าจะโอเคนะจิบชาสักหน่อยแล้วกัน <laughs> จิบด้วยจ้า อร่อย ผมก็ชอบเหมือนกันนะร้องเพลงอยากเป็นนักร้องเหมือนกันนะ ดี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  ตู้เซฟ หมายถึงว่าจะได้เก็บเงินเยอะๆใส่ไว้ในตู้เชฟตู้เชฟตู้เซฟดีคุยกันดีนะครับเอ้ยมา เดี๋ยวให้น้องซาเมนท่าลองวิชาดินี่หายตัวไปได้แล้ว มาน้อง หายตัวดิ นี่ลองวิชาเรียบร้อย ทางนี้อีกทางนี้ คนจะได้ตื่นตะลึงนี่พี่ทัวร์เราเป็นไงปื๊บตกใจไหมพี่ไม่ตกใจเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ตกใจสักนิดเดียว เดี๋ยวนะถ้าเกิดนั่งคู่กันตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะได้มามั่นกันที่นี่เลยผมว่าได้เอาใครมานั่งวะเนี่ยออกไป เสกคาถามาเองมานั่งกับแฟนฉันทำไมโอ้มรึกกุกกุยจงโดนพึ่งตอมต่อยไป บังอาจมาขัดขวางนี่เรียบร้อย ไปซะนี่ สนุกมาเราจะนั่ง พร้อมกันหรือยังจ๊ะกอดกันไหมอ๋อถ้านั่งอันนี้ต้องกอดกันนี่มาสวีทกันนิดนึง สวีทสวีทนี่ จูบกันดิ เฮ้ยจะอุ้ยมันโรแมนติกโอ้โห โอ้ไม่เกรงใจใครเขาเลยดูแล้วดูคนอื่นยังยืนอยู่อุ้ยแต่ไม่มีใครดูครับไม่มีใครมองไม่มีใครมองเลย มีพี่คนนี้แหละที่เราแกล้งเมื่อกี้อะ <laughs> น่ารักว่ะต้องเป็นเก้าอี้ผมจะให้มั่นแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าจะมั่นแบบมั่นเลยแล้วกันมา อุ้ยพอแล้วพอแล้ว มาน้องอุ้ยอ๋อปวดเหรอมาขอมั่นเลยแล้วกัน อุ้ย
Nosh, Ramat Tabla, Rokin,
น้องซาแมนธาเป็นคนขอมั่นเราฮะ
Roman, Bloody,
เรียบร้อย อุ้ย
Oklamash,
จะขอเจฟมั่นเหรอ
How piconda tetu.
อุ้ยมั่นครับผมตกลง
Oh, Promenade.
โรแมนติกจัด เฮ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้มั่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของคำนับกันนี่รักกันไว้รักกันไว้ในความทรงจำน้องก็จะเป็นการมั่นตอนนี้ฉันรู้ว่าคำว่าตกลงเป็นคำที่สวยงามที่สุดในโลกเลยฉันได้ยินระฆังแต่งงานดังกังวานไปทั่วแล้ว เฮ้ย โรแมนติกมากๆเลยครับได้มามั่นกันที่พักร้อนแล้วก็น้องเป็นนินจาแล้วด้วยอุ้ยทำไมลูกตาน้องเป็นอย่างนี้วะเมื่อกี้นะ <laughs> โอ้ย รักกันและไอ้สองคนข้างหลังนี่อุ้ยคุณพี่คนนี้ก็หล่อเนี่ยจริงๆเนี่ยขอแต่งงานได้เลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปแต่งงานที่บ้านเดี๋ยวเราไปจัดงานแต่งกันเว้ยดีไหมดีดีดีงั้นพาน้องไปทัวร์กันหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็มั่นกันแล้วเรียบร้อยมาทัวร์กันแล้วกันนะครับเอาเป็นเดินสำรวจสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ดีกว่ามาคราวนี้ ไปกันสองคนเลยมาแล้วครับนี่ เฮ้ยไอ้นักต้มตุ๋นนี่ว่าเราจะไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไป น้องซาแมนธากำลังเดินขึ้นรถไป ไปทัวร์กันไปทัวร์กันรอนะครับรอรอรออุ้ยมันมืดแล้วนี่ว่าคณะทัวร์นะครับผมมาเยี่ยมชมวัดโบราณและพิจารณา รูปปั้นเทพทำจากหินขนาดใหญ่นะครับที่วัดนี้มีเทพหลักอยู่2องค์ด้วยกันเทพแห่งโชคลาภและเทพแห่งธรรมชาติและคณะทัวร์ก็มีเวลาชมเทพได้องค์เดียวเท่านั้นอ่ะพวกเขาควรเลือกเทพองค์ใดดีฮะระหว่างเทพแห่งโชคลาภและเทพธรรมชาติ โชคลาภอาจจะได้เงินธรรมชาติอาจจะได้ความสงบจิตสงบใจขอโชคลาภแล้วกันนะอยากถูกหวยขณะที่คณะทัวร์นะครับเดินสำรวจหมู่ไม้อยู่เงียบๆนะครับก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งก็สะเทือนตอนที่มันร่วงลงมาพวกเขาก็พบเงินเพียบเลยนั่นไงได้เท่าไหร่วะเนี่ย พบเงินเฉยเลยฮะดูซิได้เท่าไหร่ต้องมาดูครับว่าน้องจะได้เท่าไหร่กัน ได้มา500เหรียญนะครับเยี่ยมยอดไปเลย สุดยอดครับ โอ้พักร้อนที่นี่ดีเลยมาที่เดียวนะเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วก็ไม่กลับบินแจ้งเหตุร้ายอุ้ยแกล้งเหรอเป็นการเคลียร์เหรอ เมื่อกี้เรากดแจ้งเหตุร้ายนะครับเจ้านั่นอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะตั้งด่านแล้วจับโจรเจ้านั่นให้ได้ขอบคุณที่โทรมาแจ้งอุ้ย อ๋อนักต้มตุ๋นป่ะ เออ ใช่เลยพอมีนักต้มตุ๋นเราก็สามารถจับแจ้งเหตุร้ายได้นะครับนี่ไง ใช่มันหนีไปแล้วครับนี่ไม่มีละไปเดี๋ยวเราไปกลับที่โรงแรมกันแล้วก็คือมากันคนละทางคนละทิศเดี๋ยวนะห้องเราจองตรงไหนครับเนี่ย หุย โชว์เบ่งกล้ามมาจูจุบกันหน่อยสิน้องไหนๆก็กลับมาร้องเพลงแรปกันอ้าวให้น้องร้องเพลงแรป โยโยโยขึ้นไปนอนปะเดี๋ยวมาห้องเราจองห้องนี้นะครับ นี่ห้องนี้พักผ่อนมา ก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเปิดไฟยังอ่ะเปิดทุกดวง เฮ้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  ให้น้องสองคนมาวูฮู้กันหน่อยสิ วูฮู้กันเลยแล้วกัน เย้เฮ้เฮ้เจฟจ๊ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าจัดไปเน่ดูอะเฮ้ยอุ้ย เอาละ เฮ้ยวูฮู้ครั้งแรกนี่หว่า โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเตียงสั่น เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เรียบร้อยอ้าว <laughs> ทำไมกลายเป็นเจฟ มากอดน้องสามเป็นทาสใต้อ้อมแขนอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยว เปิดทีวีไว้เหรอให้น้องสองคนได้นอนพักผ่อนกันก่อนสักครู่หนึ่งเจฟตื่นมาว่าเอ้ยกอดกันโรแมนติกมากเลยนะครับเนี่ยรอบนี้ให้พยายามมีลูกกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันเลยจ้ะ เฮ้ยเปลี่ยนฝั่งคราวนี้เจฟอยู่ฝั่งขวามาพยายามมีลูกกันเลย มาลุ้นกันว่าน้องสมณะจะท้องเลยหรือไม่ โอ้ย โอ้ ยังไงเรียบร้อยท้องแล้วแฮะใช่ไหมพอมันมีเสียงตึงตึงตึง คือรอท้องโตได้เลยตอนนี้โอ้ my god เจ๊ก็หิวอยู่นะครับงั้นจะสั่งอาหารน่ะสั่งอาหารกลุ่มขอเป็น อะไรดีอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะไก่งวงเหรอกี่โมงละเที่ยงคืนกินไก่งวงเอาไม่เป็นไรสั่งอาหารแป๊บหนึ่ง โอเคมา เจฟกับน้องมานั่งรอเลยเดี๋ยวคุณพี่เขาจะส่งอาหารมาให้เรามาแล้วมาแล้วมา นี่ไก่งวงมาแล้วครับผม มารับประทานกันได้เลย นี่มากินเลยน้องกินด้วยปะ นี่โคตรน่ากินอะนะครับ พักร้อนทั้งทีก็ต้องมาพักผ่อนนะนั่งกินอาหารในโรงแรมนะให้เจฟได้พักผ่อนแล้วเปิดทีวีทิ้งไว้ทำไมอ่ะ นี่ไก่งวงตัวเบอเริ่มเลยครับ มาแล้วก็สามารถเล่นกันได้นะเนี่ยลูบมือได้นะครับมา เตรียมตัว โอ้ผมว่า EP หน้านี่จะ ลูกคลอดแน่นอนอุ้ย กุมมือกันลูบมือความบันเทิงอันนี้สามารถดื่มฉลองได้ เล่นข้าวไม่ได้หรอ ถ้าจูบมันจะเป็นโปรยจูบนะครับนี่ ดื่มฉลอง ชนแก้วกันสักหน่อยสิ Cheers สดชื่น อะไรอะคุยกันเรื่องเทนนิสเหรอเดี๋ยวให้น้องทานข้าวกันก่อนนะครับเก็บจานด้วยดีมากเจฟดีดีดีล้างจานก่อน เรียบร้อย ถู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 จานมันหายไปในน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ล้างอะไรวะ น้องซาแมนท่ากินช้ามากเลยมาเปลี่ยนทรงผมน้องซาแมนท่ากันครับเปลี่ยนลุคให้น้องซาแมนท่ากันเถอะอุ้ยเอาทรงนี้ละกันครับเฮ้ยน่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะใส่นี่ครับต่างหูให้น้องด้วยแล้วก็ แต่งหน้าเหรอนี่เติมปากให้น้อง อันนี้ล่ะอันนี้ไม่ต้องนะครับนี่ สวยงามเป็นยังไงซาแมนท่าสวยขึ้นเช็คกันเดะเลยครับ จำไม่ได้เลย โอ้ my god เดี๋ยวเปลี่ยนให้เจฟด้วยดีกว่าว่ะโอ้โหแค่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เติมลิปเจฟจะได้หล่อเช็คกันเดะขึ้นเลยจริงๆทรงไหนก็เท่นะเจฟอะ เอาสิเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเอานี่แหละ โคตรดีแล้วก็ปากขอแบบ ประมาณนี้หน่อยแล้วกัน โอ้โห ผมทิ่มตาหรือเปล่าเจฟ หล่อเหลาก็เลยทีเดียวโอ้โหเหมือนได้แฟนใหม่เดี๋ยวว่าน้องทำเป็นท่าอยู่ไหนวะ เอาห้องเราหายเอาน้องหายเดี๋ยวเจฟขึ้นมาเก็บจานให้หน่อยดีโอเคมาถ้าไม่กินแล้วก็เก็บจานไปโอเคนี่ไงน้องซาแมนท่า ดูซะก่อนนี่มันซาแมนท่าจริงหรือ เฮ้ยแค่เปลี่ยนทรงผมนะเดี๋ยวมาจูจุ๊บกันหน่อยดิจูจุ๊บนี่เจฟชอบ ยังไงโอ้โห เสน่ห์เหลือล้นกันจริงๆ โอ้ my gosh ดูสิครับแค่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เติมปากให้น้องเองต้องรักซาแมนท่ามากๆแล้วเนี่ยแล้วก็ซาแมนท่าก็ต้องรักเจฟเหมือนกันนะจ๊ะ ดูพี่เจฟเราสินี่เปลี่ยนทรงผมมาเหมือนกันนะครับผมปิดตาเลยแล้วเนี่ย นอนกันพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นมาเดี๋ยว EP หน้าแต่งงานกันเลยดีกว่านะครับกลัวที่เดี๋ยวน้องจะตั้งครรภ์แล้วน้องซาแมนท่าเดี๋ยวพุงจะป่องแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งกันก่อนดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบที่บีมเล่น The Sims 2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เจอกันทุกวัน 2 ทุ่มใน live stream นะครับทางช่องทาง TikTok และ YouTube นะครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับบีมจะเปิดให้กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนบีมอีกช่องทางหนึ่งเนาะก็สามารถรอติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ